คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดประกาศเคอร์ฟิวอำเภอคลองใหญ่เป็นเวลา สิบสี่ วันเริ่ม ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเร่งควบคุมการระบาดจากคลัสเตอร์โรงงานปลาโอ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดมีมติห้ามออกจากเคหสถานเป็นเวลา สิบสี่ วันตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สี่ นาฬิกา เฉพาะอำเภอคลองใหญ่เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่คลัสเตอร์โรงงานปาโอ โดยที่มาของการประกาศเคอร์ฟิวของอำเภอคลองใหญ่ในครั้งนี้มาจาก ที่นายขจิตเวชแก้วน้อยนายอำเภอคลองใหญ่ได้นำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราด ขอให้เคอร์ฟิวพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ทั้งอำเภอเป็นเวลา สิบสี่ วันเนื่องจากคลัสเตอร์โรงงานปาโอ มีการติดเชื้อมากกว่า สองร้อยยี่สิบสอง คน เพื่อเป็นการลดการรวมตัวในการเวลากลางคืนโดยอำเภอคลองใหญ่ยกระดับมาตรการควบคุมโรคแบบเดียวกับพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดและควบคุมการเดินทางประชาชนในอำเภอคลองใหญ่อย่างเข้มงวด หากมีความจำเป็นต้องขออนุญาตต่อเจ้าพนักงาน จังหวัดตราดฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่สองให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดส ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดตราดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดและโรงพยาบาลตราดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องที่อาคารศาลาประชาคมจังหวัดตราดเป็นสถานที่ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับการฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นวัคซีน แอสตราเซเนกาเข็มที่สองให้กับกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป และ เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังรวม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดส โดยมีนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดให้กำลังใจเจ้าที่ปฏิบัติงานและพบปะประชาชนที่มารอฉีดวัคซีน ในขณะที่นางสริญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนำอาสาสมัครเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมปฏิบัติงานร่วมกับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เจ้าที่โรงพยาบาลตราดเจ้าที่สาธารณสุขร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการที่มีอสมปฏิบัติงานร่วมณจุดคัดกรองแจกบัตรคิวให้กับประชาชนที่บริเวณศาลาร้อยปีตราดล้ำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาความแออัดของประชาชน บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราดอย่างไรก็ตามในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้มีการฉีดวัคซีนซีโนแวคเป็นเข็มที่หนึ่งให้กับประชาชนอีกจำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า โดส
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตราดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดเวทีประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตราดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานจังหวัดตราดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องภาคประชาชนภาคเอกชนรวมทั้งภาคประชาสังคมในจังหวัดตราดเข้าร่วมประชุมที่ห้องโรงแรมตราดซิตี้อำเภอเมืองตราด สำหรับการเปิดเวทีการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตราดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ เป็นการระดมความคิดเห็นเพื่อดำเนินการในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนปฏิ แผนปฏิรูปประเทศและระเบียบที่เกี่ยวข้องตรงกับวิสัยทัศน์ และทิศทางการพัฒนาจังหวัดตราดในอนาคตต่อไป ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวกับผู้เข้าร่วมประชุมเวทีที่จะทำแผนพัฒนาจังหวัดตราดในครั้งนี้ว่า ในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดขอให้เรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ เข้ามาเป็นปัจจัยหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นรายได้หลักอย่างหนึ่งของจังหวัดตราด นอกจากนอกเหนือจากรายได้จากสินค้าในภาคเกษตร และภาคการค้าชายแดน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดอนุมัติให้สนามกีฬาจังหวัดตราดใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองรวม สิบเอ็ด นัด พร้อมใช้มาตรการเข้มเข้าชมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องฉีดวัคซีน สอง เข็ม ยกเว้นแอสตราเซเนกาได้ หนึ่ง เข็ม จังหวัดตราดการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดตราดในบ่ายวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมพลอยแดงค่าล้ำสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดมีนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมนายบัญชาสัพพโส สาธารณสุขจังหวัดตราดนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในฐานะประธานที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลตราด เอฟ ซี เข้าร่วมประชุมเพื่อขออนุมัติใช้สนามกีฬา จังหวัดตราดเป็นสนามกีฬาแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสอง ที่จะทำการแข่งขันในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นายวิเชียรเสนอในที่ประชุมว่าได้รับการติดต่อจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สโมสรไทยลีกหนึ่ง และสโมสรระยอง เอฟ ซี และสโมสรเมืองกาญยูไนเต็ดเพื่อขอใช้สนามกีฬา จังหวัดตราดเป็นสนามเหย้าเนื่องในสี่จังหวัดติดปัญหาพื้นที่สีแดงเข้ม ที่สบคห้ามจัดการแข่งขันกีฬาแต่หากทั้งสองสโมสรหาสนามแข่งขันได้ในจังหวัดที่สามารถแข่งขันได้ ก็สามารถดำเนินการจัดการแข่งขันได้ซึ่งสนามกีฬาจังหวัดตราดอยู่ในพื้นที่สีแดง สามารถจัดทำการแข่งขันได้รวมทั้งสโมสรตราด เอฟ ซี ที่เป็นทีมเหย้าในการแข่งขันด้วยซึ่งในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทั้งหมดจะมีการจัดแข่งขันรวม สิบเอ็ด นัดโดยสโมสรตราด เอฟ ซี มี ห้า นัดและอีก สี่ สโมสรจำนวน หก นัดรวม สิบเอ็ด นัด ทั้งนี้ จะปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเข้มงวด พร้อมให้มีผู้เข้าชมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความจุสนาม แปดพัน ที่นั่ง สามารถเข้าชมได้เกิน สองพัน คน ผมและเจ้าที่จัดการแข่งขันสโมสรตราด เอฟ ซี มีความพร้อมและทางสโมสรได้มีการประชุมร่วมกันแล้วซึ่งเจ้าที่จัดการแข่งขันของสโมสรตราด เอฟ ซี ทั้งหมด โดยทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดมีความมั่นใจว่าสโมสรตราด เอฟ ซี และจังหวัดตราดสามารถจัดการแข่งขันได้ซึ่งผลดูแล จัดการแข่งขันในฐานะเจ้าบ้านได้ดีที่สุดและไม่มีชื่อเสีย และไม่เสียชื่อเสียงของจังหวัดตราดนอกจากนี้กองเชียร์ของแต่ละทีม จะไม่ได้เดินทางมาชมในครั้งนี้จะมีเพียงชาวตราดเท่านั้นที่สามารถเข้าชมได้ และในการแข่งขันแต่ละนัดจะมีการถ่ายทอดสดทุกคู่ด้วย นายพิญโยกล่าวว่ายินดีกับทางสโมสรตราด เอฟซีและจังหวัดตราดที่ได้รับความไว้วางใจจากการแข่งขันครั้งนี้แต่มีเงื่อนไขทางสโมสรต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวดให้เป็นไปตามประกาศของทางจังหวัดตราดคือ ผู้เดินทางเข้ามาชมฉีดวัคซีนสองเข็มสำหรับซิโนแวคซิโนฟาร์มและไฟเซอร์ แต่หากเป็นแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มต้องมีผู้เข้าชมไม่เกิน สองพัน คนหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนาม เจ้าที่จัดการแข่งขันต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด